Let the darkness take control.
ว้าว มันช่างเงียบเหงาซะจริงๆ โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม SALAPAO แคทเกมวันนี้ก็มากันในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า โปรพีชกันอีกเช่นเคย วันนี้ก็ จะมาสอนฟาร์มนะครับ ใช่ไหม วันนี้ก็จะมาสอนฟาร์มนะครับ ตั้งแต่เวลหนึ่งถึง หกร้อยนะครับ ซึ่ง เอ่อ ช่วงเวลหลังๆมาคือแบบถ้าเวลเยอะๆ เอ่อ จะฟาร์มแบบ ยากหน่อยนะครับ บอกเลย ว่าผมผมก็ฟาร์มยากเหมือนกันนี่กว่าจะตันนะเนี่ย โอเค และวิธีฟาร์ม ฟาร์มยังไง โอเค เดี๋ยว ไปที่เกาะแรก เออ ผมเห็นเออ วี หนึ่งนะ เดี๋ยวใช้กัน มันขึ้นไม่ได้ คือผมเห็น วี หนึ่งอะ คือผมคิดว่ามันดีเลยนะ วี หนึ่งอะ ดาบแชงอะ คือถ้าดาบแชง วี สอง มันจะเป็นแบบนี้ คือมีสาม skill อันนี้ แต่ วี หนึ่ง ทุกคนดู คนนี้เขามี วี หนึ่งอะ เดี๋ยวผมลองใช้ดู น่ามันใช้ไม่ได้ หรือเปล่าวะ เดี๋ยวลองดู แค่ วี หนึ่ง มันก็ดีแล้วนะ ผมเห็นแล้ว ขอผล หน่อยครับ อ๋อ สุ่มให้ไม่ได้ครับ ตอนนี้ต้องสุ่มเป็นแสนแล้ว <laughs> ตอนนี้มีแค่หกหมื่นเอง เบอร์ โอเค เป็น วี หนึ่ง แล้วครับท่านผู้ชม ก็ วี หนึ่ง ก็มีสาม skill แต่ skill มันคงจะแบบไม่เหมือนกันเนาะ skill แรก เออ ไม่เหมือนกันจริงๆด้วยนะ skill V skill ที่สอง skill F ก็จะเป็นแบบนี้ โอ้โห โทษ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  เฮ้ย แต่ว่าผม โอ้ ก็แรงอยู่นะ เดี๋ยวขอโทษก่อน โทษโทษ โอ้โห นี่นะครับ เอาเอาไว้ฟาร์มดีนะ ตรงนี้ นี่ เออ ผมก็ เพิ่งรู้เหมือนกัน วี หนึ่ง ก็ฟาร์มดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าผมคิดว่า วี สอง มันเท่กว่า โอเค ตอนนี้ก็ได้มาแล้ว ตอนแรกผมก็เพิ่งรู้แหละว่ามันสามารถใช้ วี หนึ่ง ได้ คือ เนี่ยพอเป็น วี สอง มันจะมีขีดแบบนี้สามขีดนะ โอเค เราเอ่อมาดูกันก่อนว่า เราควรฟาร์มที่เกาะไหนบ้างนะครับ โอเค เกาะแรกนะครับ เดี๋ยวแป๊บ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  โอเคท่านผู้ชมขออภัยด้วย เมื่อกี้ผมไปเข้าห้องน้ำมานะ โอเค มาเริ่มกันเลย โอเค เกาะแรกก็เวลหนึ่งถึงเวลยี่สิบนะ โอเค ต้องฟาร์มที่เกาะนี้ ไปเวลหนึ่งถึงเวลยี่สิบ ผลที่แนะนำฟาร์มนะครับ ก็จะเป็นผล ผลเอ่อ skill กว้างนะครับ ซึ่ง มีทุกผล มีทุกผลหรือเปล่าวะคือ โอเค ช่างเถอะ ก็ใช้ผล skill กว้างนะครับ เพื่อ ฟาร์มเอ่อพวกมันนะครับ แล้วก็พอถึงเวลยี่สิบก็ไปเกาะ ลิงนะครับ แล้วก็มีคนมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งน่าจะออกหรือเปล่าเออ โอเค โอเค พอคุณเวลยี่สิบแล้วก็ต้องมาฆ่ามอนพวกนี้นะครับ เวลยี่สิบ ฟาร์มจนถึงเวลสามสิบห้านะครับ พอสามสิบห้าเราก็ต้องไปเกาะทราย เกาะทรายอยู่ตรงนั้นนะครับ โอเค พอ เวลสามสิบห้านะครับ ผมแนะนำฟาร์มตรงนั้นนะ ตรงนี้นะครับ สองตัวนี้ก็ล่อมันมาเข้าหากัน แม้นก็ใช้ดาบแชง วี หนึ่ง ก็ได้นะ เพราะว่ามันมันระยะกว้างนะครับ แต่นี้ผมว่ามันผมรู้สึกว่ามันแรงกว่านะ แต่ว่ามันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะ โอเค แล้วก็ตรงนี้อย่าไปสนใจมันนะ ห้ามคลิกเข้าเด็ดขาดนะ คลิกเข้ามันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ไม่มีบอส ไม่มีอะไรเลยนะ โอเค ฟาร์ม เกาะ ทรายเวลสามสิบห้าจนถึงเวลเจ็ดสิบห้านะ เพราะเวลเจ็ดสิบห้าเราก็ไปเกาะหิมะนะครับ ซึ่งเกาะหิมะจะอยู่ด้านหน้าเกาะเกาะแรกนะครับ โอเค เกาะหิมะจะเป็นเกาะตรงนั้นนะ โอเค เกาะหิมะก็จะเป็นเกาะนี้ ใช่ ซึ่งเราสามารถลากมันมาได้มั้ง เออ ลากมันมาได้นะครับ ก็สบายเลยนะครับ แบบนี้ เวลเจ็ดสิบห้าแล้วก็ฟาร์มไม่ถึงเวลหนึ่งร้อยนะครับ เพราะเวลหนึ่งร้อยเราก็ตรงไป <laughs> เราก็ตรงไปที่ เกาะกลางนะ ผมเรียกว่าเกาะกลางนะ เกาะนี้ จุด save จะอยู่ด้านล่างนะครับ เกาะนี้ อยู่ตรงนั้น ซึ่งตรงนี้คือ quest นะครับ นี่ ก็สามารถฟาร์มตรงนี้ได้นะ เราฟาร์ม ตั้งแต่เวลหนึ่งร้อยถึงเวลหนึ่งร้อยสามสิบห้า แล้วก็เราก็ไปเกาะที่ เราก็ไปที่เกาะสกายเปีย เออ ลิ้นพัน เราก็จะไปเร็วๆเลยนะ แล้วที่เกาะสกายเปีย เราก็ ขึ้นไป เออ ผมแนะนำเป็นผลบินนะครับ ก็ ต้องแบบบินมา save เออ ด้านบนเกาะก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่า มันจะไม่แบบ เออ ขับเรือมาจากเกาะอื่น หรือว่าบินมาจากเกาะอื่นอะไรเนี่ย มันจะเสียเวลานะ ก็ มา save ด้านบนไว้เลยนะครับ แล้วก็มาฟาร์ม ด้านล่างตรงนี้นะครับ ตั้งแต่เวลหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ ตรงนี้ก็ต้องใช้ดาบแชงนะ เออ รอบเดียวตาย ถ้าใครอัพดาบนะ โอเค พอเวลสามห้า เราต้องฟาร์มถึงเวลหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงเวลหนึ่งร้อยหกสิบ แล้วเราก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นเอ่อ Devil Guard นะครับ ซึ่งมันตีผมไม่ค่อยเข้านะ แทบจะไม่เข้าเลยเพราะว่าผมอัพเลือด เรื่อง ไม่ตาย บักขนะบักคณะ ไม่ใช่ละ โอเค ฟาร์มที่เวลหนึ่งร้อยหกสิบถึงเวล หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ เราก็ขึ้นไปด้านบนสุดได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ อย่าสิ โอเค ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ จะฟาร์มตั้งแต่เวลหนึ่งร้อยเก้าสิบถึง เวล สองร้อยยี่สิบนะครับ เพราะสองร้อยยี่สิบเราจะไปไหน เราก็ ต้อง ไป เดี๋ยวเก็บของแป๊บ เราก็ต้องไปที่เกาะน้ำพุนะครับ ตรงนั้น พอเวลสองร้อยยี่สิบเราก็ฟาร์มที่เกาะนี้ เกาะเวลสองร้อยยี่สิบเราก็ต้องฟาร์มถึง สองร้อยหกสิบนะครับ ตรงนี้เลย มาฟาร์มตรงนี้ แล้วก็ฟาร์มให้ถึงสองร้อยหกสิบนะ แล้วก็ไปที่เกาะเอ่อ Gladiator ใช่ เกาะอะไรนะ เออ มันเรียกว่า โคลอสเซียม เออ เวลสองร้อยหกสิบนะ เราถึงจะมาฟาร์มที่เกาะนี้ได้นะ โคลอสเซียม โอเค สำหรับคนนี้ผลที่แนะนำฟาร์มนั่นคือผลแสง ก็แบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ผิดใช้ผิดเดี๋ยว เราต้องใช้ท่าเตะก่อนนะท่าเตะ แล้วก็ใช้ท่ายิงลำแสงเอาไว้แบบนี้ เอ้ยก็เกือบตาย เอ้ยช่างเถอะ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ให้ฟาร์มเอ่อ จากเวลสองร้อยหกสิบถึง สามร้อยสิบนะครับเพื่อไปเกาะมารินฟอร์ดใหญ่นะครับโอเค ก็มามารินฟอร์ดใหญ่อยู่ตรงนั้นนะเห็นชัดเลยเพราะว่ามันใหญ่มาก โอเคพอคุณเวลสามร้อยสิบให้มาฟาร์มที่เกาะนี้นะ ก็ quest แรกจะอยู่ตรงนี้เลย เวลสามร้อยสิบ โอเคและฟาร์มเวลสามร้อยสิบจนถึงเวล สามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับแล้วก็มาฟาร์มตรงนี้ ผลที่ดีที่สุดสำหรับการฟาร์มนี้ก็คือผลที่สามารถล็อกได้หรือว่า ผลน้ำแข็งก็ได้นะครับก็คือแบบล็อกศัตรูแล้วใช้ดาบ ฟันแบบนี้คือ ประมาณนี้นะครับ ก็ ฟาร์มจนฟาร์มตั้งแต่เวลสามร้อยสิบจนถึงเวล สามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ เอ้ยสามร้อยเจ็ดสิบห้าเออเวลสามร้อยเจ็ดสิบห้าจนถึงเวล สี่ร้อยยี่สิบห้า พอสี่ร้อยยี่สิบห้าเราก็ต้องไปเกาะตรงนั้นนะ ซึ่งผมไม่รู้ชื่อเกาะโอเค น่าจะวานุนะไม่ใช่หรอก แต่บ้านทรงแบบเอ่อญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่ใช่หรอก โอเคก็จะเป็นเกาะนี้นะครับเวล สี่ร้อยยี่สิบห้านะครับ ซึ่งเราจะมาฟาร์มตรงนี้กัน พอเวลสี่ร้อยยี่สิบห้าเราก็ต้องฟาร์มถึงเวลสี่ร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ไปเกาะเอ่อมีฮอกนะครับ ตรงนั้น อืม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  อืมอืมอืม โอเค เรามาถึงนะครับ คนที่เติมโยริไว้แล้วก็มาเอาโยริตรงนี้ได้นะครับโยริจะอยู่ตรงนี้ตลอดเลยนะ แล้วก็เรือก็จะอยู่ตรงนี้จะขายอยู่ตรงนี้แค่ที่เดียวนะครับ โอเค เราก็ฟาร์มที่เกาะ สี่ร้อยห้าสิบ จนตันเลยนะครับก็ฟาร์มยากอยู่นะ เพราะว่าเออผมฟาร์มที่เกาะนี้ใช้ได้ดาบนะก็ ใช้แบบนี้ไปครับ คือใช้ผลผมรู้สึกว่ามัน cooldown นานเกินนะ จะใช้ทั้งสองอย่างก็ได้นะครับใช้ดาบใช้ผล ก็ฟาร์มได้เหมือนกันหมดแหละ แล้วก็อีกอย่างนะครับ มันมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับจากชาวต่างชาติหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ใช่อันนี้เฟส อืม โอเค คนนี้นะครับก็คือเขาบอกว่า เอ็น พี ซี อยู่ที่ไหนเพื่อให้ความมืดสะเทือน เด็กชายลึกลับในมารินฟอร์ดให้เฉพาะบีเซนโต วี สอง เท่านั้น เอ็น พี ซี อยู่ที่ไหนเพื่อให้เขาอาจจะถามหรือเปล่าว่า เอ็น พี ซี ตัวไหนที่ ให้แบบ เอ่อ มืด มืดเควกเอา awake อะเออ มืด awake นะครับ ก็อยู่ที่เกาะมารีนนะครับ ก็อยู่ที่บีเซนโต วี สอง นั่นแหละครับ แค่ทุกคนคือต้องมี เอ่อ ยังไง ต้องมีผลมืดนะครับ เราถึงจะ awake ได้ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือไม่นะ เดี๋ยวผมบอก เดี๋ยวผมพูดเล่าให้ฟังนะ คือแบบ ผมมีผลมืดแล้วใช่ไหมเออ ผมก็เข้า map มาธรรมดาแหละ มาดูว่า แบบมัน มัน มันขาย เอ่อ อะไรนะ Dark Awake ไหมเออ คือผมก็มาดู เออ ตอนแรกมันก็ขาย Dark Awake แหละ เออ แต่ว่าเงินผมไม่พอนะครับ ผมก็ไปฟาร์มด้านล่าง พอเงินพอ ผมก็มาคุยอีกรอบนะมันก็จะเป็นเออบีเซนโต วี สอง เออ ผมก็ยืนงงทำไมเป็นบีเซนโต วี สอง วะ เมื่อกี้กูยังเห็นแบบ Dark Dark Quake อยู่เลย ทำไมมันเป็นบีเซนโต วี สอง ง่ายจัง เพราะว่ามันฟาร์มแบบแป๊บเดียวผมฟาร์มแป๊บเดียวอะ หรือว่ามันเปลี่ยน ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ฆ่าตัวตายแล้วก็มาดูใหม่นะครับ แล้วก็ ผมก็ awake ได้เลย ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร มันอาจจะบั๊กก็ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ เออ นี่ คน awake ครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นบั๊กหรืออะไรเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงเท่านี้หรือเปล่า ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ เหนื่อย ฟาร์มจนเหนื่อยแล้ววันนี้ ถ้าใครมีแบบดีๆมาแนะนำให้ผมเล่นก็บอกผมมาได้นะครับ เพราะว่าอยากหาแบบอื่นเล่นเหมือนกันนะครับ เล่นแต่แบบเดิมมันก็รู้สึกเบื่ออยู่เหมือนกันนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย